ดงกระเทียมพี่น้องจ้า ดงกระเทียมเพิ่งจะออกใหม่ๆ กวดขี้ยังเงียออกนี่นะ ดงกระเทียมป่า เพิ่นกวดยังออกเบิดเลยนี่ สวยงามเป็นหน่อน้อยๆนี่ นะ ดงกระเทียมพี่น้อง ได้สุเบิ่งเนาะจ้ะ พอเป็นหน่อพอดีเลยนี่พี่น้อง ถ้ามันตัดเนี่ย ดงกระเทียม เป็นหน่อน้อยๆอ่อนๆอยู่นี่ หน่อน้อยๆนึง งามคักเนาะ อ่อนๆ